ณ ใจกลางทะเลทรายอันกว้างใหญ่ของอียิปต์มีสิ่งก่อสร้างอันน่าทึ่งตั้งตระหง่านอยู่ สิ่งนั้นคือพีระมิดแห่งกีซ่า มรดกจากอารยธรรมโบราณที่ยังคงยืนหยัดท้าทายกาลเวลา พีระมิดเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแค่กองหินขนาดมหึมา แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความรู้ความศรัทธา และความมุ่งมั่นอันไร้ขีดจำกัดของมนุษย์ พวกมันเชื้อเชิญให้เราตั้งคำถามถึงวิธีการสร้าง ความหมายที่ซ่อนอยู่และความลับที่ยังคงดำรงอยู่มานับพันปี พีระมิดแห่งกีซ่าประกอบด้วยพีระมิดหลัก3องค์ ได้แก่พีระมิดคูฟู พีระมิดคาเฟร และพีระมิดเมนคูเร ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ที่ 4 ของอียิปต์โบราณ พีระมิดคูฟู หรือที่รู้จักกันในชื่อมหาพีระมิดแห่งกีซ่า เป็นสิ่งก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดและเก่าแก่ที่สุดในบรรดาสิ่งมหัศจรรย์ทั้ง 7 ของโลกยุคโบราณที่ยังคงหลงเหลืออยู่ วัตถุประสงค์หลักของการสร้างพีระมิดเหล่านี้คือเพื่อเป็นสุสานสำหรับฟาโรห์ผู้ปกครอง เพื่อให้พระองค์สามารถเดินทางไปสู่ชีวิตหลังความตายได้อย่างปลอดภัยและเป็นนิรันดร์ ชาวอียิปต์โบราณเชื่อว่าฟาโรห์เป็นเทพเจ้าบนโลก การสร้างสุสานอันยิ่งใหญ่จึงเป็นการแสดงความเคารพและเตรียมความพร้อมสำหรับการเดินทางสู่โลกหน้าของพระองค์ ภายในพีระมิดยังเป็นที่เก็บสมบัติและสิ่งของจำเป็นสำหรับฟาโรห์เพื่อใช้ในชีวิตหลังความตายตามความเชื่อของพวกเขา มหาพีระมิดคูฟูสร้างขึ้นจากหินปูนและหินแกรนิตกว่า 2.3 ล้านก้อน แต่ละก้อนมีน้ำหนักเฉลี่ย 2.5 ถึง 15 ตัน ความสูงเดิมของพีระมิดคูฟูอยู่ที่ 146.6 เมตร ทำให้เป็นสิ่งก่อสร้างที่สูงที่สุดในโลกมานานกว่า 3,800 ปี สิ่งที่น่าทึ่งคือความแม่นยำในการก่อสร้าง ฐานของพีระมิดทั้ง 4 ด้านหันตรงไปยังทิศหลักทั้ง 4 ได้อย่างสมบูรณ์แบบ นักโบราณคดีและวิศวกรยังคงถกเถียงกันถึงวิธีการที่ชาวอียิปต์โบราณสามารถเคลื่อนย้ายและจัดเรียงหินขนาดมหึมาเหล่านี้ได้อย่างไร ทฤษฎีที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือการใช้ทางลาดขนาดใหญ่และระบบคานงัด แต่รายละเอียดที่แท้จริงยังคงเป็นปริศนา ความรู้ทางคณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ และวิศวกรรมที่จำเป็นในการสร้างพีระมิดเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางปัญญาของอารยธรรมอียิปต์โบราณอย่างน่าทึ่ง นอกจากพีระมิดแล้วยังมีสฟิงซ์ขนาดมหึมาตั้งอยู่ใกล้เคียงทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์สุสานและเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังอำนาจของฟาโรห์ สฟิงซ์แห่งกีซ่ามีลำตัวเป็นสิงโตและศีรษะเป็นมนุษย์ เชื่อกันว่าเป็นภาพจำลองของฟาคาคาเฟร ผู้สร้างพีระมิดองค์ที่สอง แม้จะมีการศึกษาค้นคว้ามานานหลายศตวรรษ แต่พีระมิดแห่งกีซ่ายังคงเต็มไปด้วยปริศนาที่ยังไม่คลี่คลาย คำถามเกี่ยวกับเทคนิคการก่อสร้างที่แท้จริงยังคงเป็นหัวข้อถกเถียง นักวิจัยยังคงค้นพบหลักฐานใหม่ๆที่อาจนำไปสู่คำตอบ บางทฤษฎีเสนอว่าอาจมีการใช้เทคโนโลยีที่ซับซ้อนกว่าที่เราเข้าใจ หรือแม้กระทั่งความช่วยเหลือจากสิ่งมีชีวิตนอกโลก ซึ่งเพิ่มความลึกลับให้กับสิ่งมหัศจรรย์นี้ ตำนานและเรื่องเล่าเกี่ยวกับคำสาปฟาโรห์ก็เป็นอีกหนึ่งแง่มุมที่เพิ่มความน่าสนใจให้กับพีระมิด ดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกให้มาสัมผัสด้วยตนเอง ความลึกลับเหล่านี้ไม่ได้ลดทอนคุณค่าของพีระมิด แต่กลับยิ่งเพิ่มความน่าหลงใหลทำให้ผู้คนอยากเรียนรู้และค้นหาคำตอบมากขึ้น พีระมิดแห่งกีซ่าได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโก และเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดของโลก พวกมันเป็นสัญลักษณ์ของอียิปต์และเป็นเครื่องเตือนใจถึงความยิ่งใหญ่ของอารยธรรมโบราณที่เคยรุ่งเรือง ทุกปีผู้คนนับล้านจากทั่วทุกมุมโลกเดินทางมายังกีซ่า เพื่อชื่นชมความยิ่งใหญ่ของพีระมิดและสัมผัสกับประวัติศาสตร์อันยาวนาน พีระมิดยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักวิทยาศาสตร์ นักประวัติศาสตร์ และศิลปินทั่วโลก ให้สร้างสรรค์ผลงานและค้นคว้าสิ่งใหม่ๆ การศึกษาพีระมิดช่วยให้เราเข้าใจถึงวิวัฒนาการของมนุษย์ ความเชื่อ และความสามารถในการสร้างสรรค์สิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ พีระมิดแห่งกีซ่าเป็นมากกว่าแค่สิ่งก่อสร้าง พวกมันคือบทพิสูจน์ถึงความอัจฉริยะ ความมุ่งมั่น และความศรัทธาของมนุษย์ พวกมันยืนหยัดเป็นพยานแห่งกาลเวลา บอกเล่าเรื่องราวของอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ และทิ้งปริศนาให้เราได้ค้นหาคำตอบ การได้ยืนอยู่เบื้องหน้าพีระมิดเหล่านี้ คือการได้สัมผัสกับประวัติศาสตร์อันยาวนาน และตระหนักถึงศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดของมนุษย์ พีระมิดกีซ่าจะยังคงเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่สร้างแรงบันดาลใจและกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของผู้คนไปอีกนานแสนนาน